นนท์ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
และขอต้อนรับการกลับมาอีกครั้งหนึ่งแฟนๆคิดถึงมากเลยพันธ์พยัคฆ์หายไปไหนมาถามนิดนึง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็อยู่บ้านครับมัน เบื่อ แบบว่าเรา ชกมาแต่เด็กแล้วครับไม่ได้พัก ปกติเขา มีพกมีชกมีพักกันดองกันอะไรเงี้ยครับแต่ผมไม่ได้ชกไม่ได้พักเลย
อ่าฮะ
ก็เลยแล้วช่วงกลับมาก็เลยพักก่อน
หายไปนานเท่าไหร่
ก็2 ปีได้ครับมันเพราะ
ร่วม 2 ปี
ตั้งแต่แพ้ซุปเปอร์เล็กก็ไม่ต่อยเลย
อือหือ
ก็หายเลยครับ
ตอนนั้นรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปสักอย่างเมื่อชีวิตเรา
มันตอนไหนครับ
ตอนที่หายไปเนี่ย หรือไม่ได้คิดเรื่องมวยเลย
พูดถึง ครับไม่ก็ไม่ติดต่อมวยเลยครับก็แบบดูหลานห่างๆครับไม่ได้เตะไม่ได้อะไร
จนกระทั่งความคิดที่อยากจะกลับมาชกมวย มันมาได้ไง
ลูกสาวครับมันลูกสาวมีลูกสาวเกิดแล้ว อยากเป็นฮีโร่ครับอยากเป็นฮีโร่ให้ลูกสาวแล้ว ที่นี่เขาสร้างฮีโร่
อ่าฮะ
เราก็ต้องมาเป็นฮีโร่ให้ลูกสาวก็ต้อง มาทำให้ลูกสาวดูครับ
อืม ตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ที่ จิตรเมืองนนท์หรือเปล่าหรือว่าซ้อมที่ไหน
เปล่าครับผมไปซ้อมอยู่ภูเก็ตครับภูเก็ตไฟท์คลับ
ซ้อมที่ภูเก็ต อยู่ที่นั่นตลอดเลย
ครับผม
นะฮะจนกระทั่งมีโปรแกรมที่จะขึ้นชก
ครับ
เตรียมพร้อมมานานกี่เดือน
ผมซ้อม รอมาแล้ว1 เดือนครับ1 เดือนแล้วทีนี้ทาง ONE Championship ก็ติดต่อมาอีก1 เดือนว่าให้มีรายการวันนี้กับซิล
นะฮะรวมแล้วก็ซ้อมประมาณ2 เดือนได้
2 เดือนครับ
นะฮะกับคู่ชกคนนี้ศึกษาเข้ามาขนาดไหนครับ
ก็ศึกษามาพอสมควรครับ ศึกษา แต่ศึกษาไม่เท่าร่างกายของเราครับเพราะว่า อันดับแรกมันพิจารณาที่ร่างกายของเราครับ
อือหือ
ถ้าร่างกายของเรามันไหวมันก็ น่าจะง่ายกว่า เพราะว่าเครียดกับตรงที่เราหยุดนานไม่ได้เคลื่อนไหวเลยเราก็คือไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ
อืม
หยุดเลยไม่ได้ออกกำลังกายไม่วิ่งไม่อะไรเลยแล้วทีนี้ มาซ้อมใหม่ๆก็เหนื่อยเหนื่อยมาก
อ่าฮะ
จนมาได้1 เดือนก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
อืม
แต่มาต่อยก็ยัง มันเหมือนกับเราไม่เคยโดนอาวุธครับ
อ่า
ไม่เคยโดนนานๆมันก็โดนโดนไปโดนมาโดนไปโดนมาเราเหมือนกับหมด ฟอดไปครับ
อ่า ครับถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย ภาพรวมในการชกในวันนี้ในการหวนกลับมาครั้งแรกของเราเนี่ย พอใจมากน้อยขนาดไหน
มันก็ถือว่าไม่ครับเพราะว่าไม่พอใจเพราะว่าเราแต่ก็ไม่ได้ ค่าตัวเองเพราะว่า เหมือนกับมาดูร่างกายตัวเองด้วยครับว่าเราจะไปต่อได้ไหม
อ่าฮะ
เราจะพัฒนาอีกได้ไหม ไฟต์นี้เราจะหมดแล้วอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
มาเทสดูว่างั้น
ใช่มา test ดูครับมา test ดูว่าเผื่อว่าไฟต์นี้เป็นอย่างนี้แล้วไฟต์หน้าเราจะดีกว่านี้ไหมอะไรเงี้ย
ไฟนี้ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ผมคิดว่า 80ได้ครับ
80นะ
ครับไอ้ที่20นี่คือ เผื่อไว้ว่าเราต้องมาหมดบนเวทีแน่ ไม่มีว่าไม่หมดเพราะว่าเราแบบหายไปนานนะครับหายจากเวทีไปนาน
อ่าฮะ
มันสัญชาตญาณนักมวยมันรู้อยู่แล้วว่าหายไปนานมันต้อง ให้ซ้อมดียังไงมันก็ต้องหมดนะครับเพราะว่า
แล้วเริ่มหมดยกไหน
ปลายยกสองก็เริ่มฟอดแล้วครับ
<laughs> เริ่มส่งสัญญาณแล้ว
ใช่ครับปลายยกสองก็เริ่มฟอดแล้ว
แล้วทำไงตอนนั้น
เมื่อก็ต้องประคองครับประคองให้อยู่ประคองให้ได้เราใช้ความเก๋าของตัวเองที่มีประสบการณ์อะไรก็ ยืนให้ได้ครับ
นะก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่คว้าชัยชนะได้สำเร็จนะฮะ
ครับ
สิ่งที่ต้องกลับมาแก้ไขอย่างแรกเลยคือ
ก็พละกำลังครับการยืนระยะ สองอย่างเนี่ยครับผมคิดว่าพละกำลังกับการยืนระยะ ที่มันต้องโฟกัสอย่างเต็มที่เลยครับ
นะฮะ
การพละกำลังกับการยืนระยะของเรา
แสดงว่าเสร็จจากไฟนี้ก็ต้องเน้นซ้อมหนักให้มากขึ้นแล้วตอนนี้
ครับ ครับใช่ครับก็ ต้อง ให้ดีกว่าเดิมครับให้ดีกว่าที่ผ่านมา
เป้าหมายในการกลับมาครั้งนี้คือ
เป้าหมายตรงนี้ผมโฟกัสว่าพัฒนาให้ร่างกายผม ยืนพื้นให้ได้ก่อนครับแล้ว เป้าหมายต่อไปก็ต้องเป็นพวกซุปเปอร์เล็กพวกอะไรเนี่ยผมก็ต้องไปเพราะว่า ผมเคยอยู่ ranking อันดับหนึ่งของ ONE นะแชมเปี้ยนชิพครับผมก็ต้องไปให้ถึงตรงนั้นถึงจะติดแชมป์รถถังหรืออะไรผมก็ต้องไปให้ถึงอันดับหนึ่งหรืออันดับสอง ต้องไล่บี้กันต่อต้องไล่บี้กับซุปเปอร์เล็กต้องไล่บี้กับอันดับต้นๆต่อ
แต่แล้วก็อยู่ในช่วงของการไต่ ranking ไปก่อน
ครับ
คิดว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่
ก็ 2-3 ไฟต์ได้ครับประมาณนี้ไม่น่าจะเกิน limit นี้แล้ว
ก็คงต้องวัดได้วัดกันนะ
ครับผม ต้องได้สู้กันอีกครับ
โอเคแล้ว
ถ้าพูดถึงกับช่วงเวลาที่เราพีคที่สุดนะฮะเปรียบเทียบกับไฟต์นี้เป็นไง